เรียบร้อยครับ หาที่จอดรถได้แล้ว เอ้า เสียงแตรอะไรดังขนาดนั้น อ่ะ
โจเท่านี้คือเต็มเท่านี้นะครับ ตอนนั้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เพิ่นบอกง่ายๆผู้เพิ่นมีอำนาจเพิ่นสิคุยกันเองนะครับ
โอ้ พี่น้องเอ้ย อันนี้เราอยู่ที่หน้าด่านครับหน้าด่านฝั่งสปป.ลาวครับผม
เรื่องการขยายต่ออะไรนะครับเรื่องการ
นี่ อันนี้ก็จะพาพี่ๆน้อง FC นะครับ
แต่งการ
ข้ามไปฝั่งนู้นอันนี้เป็นฝ
ตรงันั้น
่งไทยเราก็
เดี๋ยวผม
นี่ครับเป็นลานจอดรถของ
จะค่อยแทรก
คนฝั่งไทยเรา
ผมมันมีอำนาจแน่อยู่ดอก
นะครับถ้าไปฝั่งนู้นก็จะเป็นของสปป.ลาวครับพี่น้องฝั่งสปป.ลาว อันนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทำการตรวจครับ
ที่ เจริญขึ้นกว่าเก่า
ตรวจ
นะครับอาจจะมีแค่การเปลี่ยนแปลงแต่ว่า
สิ่งของผิดกฎหมายนะครับที่ของต้องห้ามนะครับ
ตกแต่งได้นะครับเล็กๆน้อยๆ
ที่ทาง
วัตถุประสงค์นอกคือผ่อนปลนนะครับ พี่น้องก็
ประชาชนผู้ที่เพิ่นมากินมาเที่ยวนะครับ
มีการตกแต่ง
นำข้ามมา เพิ่นก็ต้องดูแลควบคุมนะครับ
ยังที่
เพราะว่าสิได้
ที่สามารถมันเฮ็ดได้เลย
บ่เกิดปัญหา
ทำได้เลย
มาทีหลัง
ตรงนี้
นะครับโอ
โดยที่บ่ต้องขออนุญาต
้ เก็บกระป๋องเก่า กับน้ำ
ง่าย
กินน้ำหมดแล้วเอากระป๋องพร้อม <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง
ได้เลยนะครับตรงนี้
FC ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ
ขยาย
แต่ว่าต้อง
ขยายหยังก็แล้วแต่
ปิดคลิปก่อนนะพี่น้อง
แต่งที่มันเกินอำนาจหน้าที่ตรงนั้นผู้ใหญ่มันคุย
stop ไปก่อนไป นั่งรถลงมาครับพี่ยังครับ อันนี้เราก็ ข้ามมาถึง เขตของฝั่งสปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ก็ โอ้อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรรถซาเล้งเหรอ ซาเล้งครับพี่น้อง ซาเล้งสองแถวครับนี่พี่น้อง ซาเล้งสองแถวนะครับ เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะ ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็เรียกว่าวินมอเตอร์ไซค์เนาะ นี่ จำปาสัก ทะเบียน222322ห่วยทึ่งเลขไทยเลขลาวผสมกัน นี่ครับก็จะเป็นการนำผู้โดยสาร ขึ้นมาจากฝั่งสปป.ลาวนะครับ มาส่งหน้าด่านฝั่งไทย นะ นี่ เท่เว้ยสบายเว้ย สมัยก่อนนี่ต้องเดิน ขาลากเลยนะครับแต่ทุกวันนี้นี่สะดวกสบายมีรถรับส่ง คนละ10 บาทนะครับ10 บาทไทยก็น่าจะเท่าไหร่ มัน20 บาทมันเท่ากับ 5,000 กีบเนาะ ใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครที่รู้ก็ ไอ้นี่เอาเอง นะครับคิดเอาเอง ว่าค่าเงินบาทกับค่าเงินลาวเรา นะครับตอนนี้ว่าค่าเงินมันต่างกันแค่ไหนเราผมก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวก็นี่ครับ พากันเดินขึ้นมาครับ คนที่อยากได้บรรยากาศนะครับก็จะเดินเอา ส่วนคนที่ เหนื่อยก็จะนั่งรถขึ้นมานะครับพี่น้อง ตอนนี้ไม่ได้ถือขาถ่ายมาด้วยก็ใช้มือเอานะครับ ตอนนี้เราก็เดินลงมาสักพักหนึ่งแล้วครับ มาถึงจุดเขาเรียกว่าจุดผ่อนปลนนะ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ที่ข้ามมาจากฝั่งไทยนะครับ มากินข้าวครับพี่น้องมากินข้าวเพิ่นก็จะมากินข้าวนะครับ กินพวกของป่าเนาะหรือว่ากินของป่านี่ครับฝั่งนี้ผู้ใดที่ข้ามมาแล้วบ่มีซุ้มนะครับบ่มีม้านั่งบ่มีศาลานั่งเขาเจ้าก็จะมาเฮ็ดกินแบบนี้ครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศบ้านเฮาครับ คนอีสานเฮาวิถีอีสานครับ โอ้พาย่างเลาะเบิ่งบ่อยากเห็นบ่หมู่เจ้าอยากเห็นบ่สิพาเบิ่งโอ้ยสิพาไปถ่ายเด้อพี่น้องเด้อมาพาไปถ่ายเบิ่งครับ ว่าเพิ่นอุ้ยไปเบิ่งเห็นเพิ่นฟักปอกๆพี่น้องโอ้นี่เขาเจ้าเฮ็ดกินครับ โอ้ฝั่งนี้เด็กเส้นครับ อันนี้เด็กเส้นโอ้เด็กเส้นเด็กเส้นนั่นอันนี้เด็กเส้นเนาะ <laughs> ขออนุญาตด้วยครับ <laughs> เด็กเส้นเด็กเส้นโอ้ขออนุญาตด้วยครับผม
เบิ่งนี่เด้อเบิ่งนี่เด้อเดี๋ยวมันสะดุดหักไม้ได้
โอ้อันนี้มันยังขี้กระป๋อมมันเท่าเนาะนี่เนาะ
แม่ขี้กระป๋อมบ้านเฮานั่นนี่
โอ้
ของแท้เลย
นี่คือฝั่งไทยเขาหากินยากแล้วนี่ครับ
เมนูนี่หายากเลยนี่
เนาะโอ้
มันมาแล่นมันเป็นตัวเดียวมันเป็นตัวใหญ่อันนี้มันหลายตัวมาผสม
นี่ครับ นี่ แหละครับ คือสิ่งที่คนเมืองเขาอิจฉาคนอีสาน
นี่ได้
คือการอยู่การกินของเขานี่แหละ
ยา มันเป็นยายุวัฒนะ1
ครับ
ปีมีครั้งเดียวนั่นนี่
แม่นว่ะ
งาน
คือประเภทว่าอาหารตามฤดูกาลเนาะใหญ่เนาะ
ดอกกระเจียวกับเป็นนามันยังได้กิน
นะ ดอกกระเจียวก็เป็นนาคนอีสานบ่อึดอยากอึดกินคือว่าเนาะนี่ครับขออนุญาตถ่ายลง YouTube ด้วยครับ
ว่าจะขยัน ครับตามสบายเลยกิ้งกาแดงก็มีกิ้งกาทองก็มี
ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คือฟังเพิ่นมันเขาเจ้าบ่ได้เข้มงวดเนาะเขาเจ้าบ่ได้เข้มงวดคือฟังเฮามันกินหลายโพด <laughs> มันแปลนนะครับไฮ่นาก็บ่มีกกไม้แล้วของเขาเจ้านะครับ
ปลาไม่ มันแปลนแล้ว
ยังเป็นป่าเป็น
บ่มีแล้ว
ภูเขานะครับ ส่วนมากก็มีแต่พี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องเฮาเดินทางมาจากฝั่งไทยเฮาครับผม
ท่านมันก็ มีแต่คนไทยล่ะอยู่น้ำหมน้ำเงาเนี่ย
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อาศัย ต้นไม้
ผู้มาบ่ทันกระท่อมเนาะบ่ทันได้ทันซุ่ม
เหลือแล้วเหลือแล้ว
มันเหลือซุ่มเขาเจ้าครับเฮาก็อาศัยมาหาอยู่หากินฝากท้องฝากไส้อยู่ฝั่งสปป.ลาวเป็นช่วงเทศกาลช่วงท่องเที่ยวของคนไทยเฮานะครับผม
สงกรานต์ปีใหม่
โอ้ฝั่งนี้เพิ่นไล่เขาอย่างเดียวเลยไหมเด็กเซนไหมโอ้แน่นอนขนาดนั้นเด็กเซนนั่นนี่ กินอาหารญี่ปุ่นหมดได้เพิ่น โอ้นี่ครับ โอ้ พ่อใหญ่เราเฮ็ดหยังนี่ ขออนุญาตเด้อพ่อใหญ่เด้อ บางกันบ่โอ้นี่แหล้วเนาะแนวมักของคนอีสานเฮาเนาะ
บ่ว่ากัน
ขมอำลำว่าติเพิ่นว่า เอ้ย
ของป่า
นี่ล่ะฝั่งเฮามันก็หากินยากแล้วเนาะ
มีเอาคักๆบ่มีเลย
บ่มีเลยเนาะ คันแม่นได้ก็ถือว่าฟลุกอีหลีเนาะ
บ่มี
ซุมื้อนี้บ่พอเลยว่าพ่อใหญ่
อันนี้บาง มีเบิดละอยู่นี่มีเบิดทุกอย่างของป่าน่ะเห็นดีเถิน
เนาะของเขาเจ้าก็ตรงกับตายอีหยังก็ยังมีอยู่เนาะ
แล้วแต่ผู้สิกิน
มันข้ามฟากมาทั้งพี่หมดเนาะ
แล้วแต่ผู้สิกินผู้สิกินแนวไหนก็กินอยู่ของป่าสัตว์ป่า
ไทเฮากินหลายโพด <laughs> หนีมาพี่
200 กว่าบาท 500แล้ว
โอ้ โลนึงนะบ่
โลละ
โลละโอ้
คู่นี่เกือบ 500
คู่นี่นะ สองตัวบ่ใหญ่ซ้ำหนูพุกบ้านเฮาจ้อย <laughs> เอา เออบ้านเฮาผัดหลายเนาะ หนูน่ะ ปีว่างหันแห้งหลายครับเกี่ยวเขาว่างหันผมได้โอ้ย นี่ครับไผบ่เคยเห็นเนาะมันสิใหญ่กว่าหนูต้องเขาน้อยหนึงเนาะตั้งตัวก็น้อยกว่าพุ่นละก็สิว่าไป
ของเขา
ครับ นี่เขาเอิ้นว่านกมีหูหนูมีปีกของแท้ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่น เป็นวัฒนธรรมนะครับบ่แม่นว่า เป็นสิ่งแปลกใหม่อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาอยู่พากินมาแต่สมัยโบราณโบราณอยู่แล้ว นี่ครับผมวิธีครับเป็นวิธีนะครับผม นี่ครับโอ้มาเบิ่งทั้งพี่เพิ่นครับห้วย พ่อใหญ่เปิดเลยบ่ ขออนุญาตด้วยครับผม โอ้พ่อใหญ่เราสิเปิดเลยเราว่าแก่ก็จะเข้าแล้วว่า <laughs> ครับ ฮะ อันเพิ่นให้ได้คนละขวดเด้ ได้คนละขวด เจ้าซื้อหลายบัดนี้เจ้าเอาไปบ่ได้เด้ ถือเอาครับ แม่นมีจักคนก็ถือซอยเหล้าผู้ละขวด เอาไปจังซี่บ่ได้เด้ นี่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราพากันมาหากินของป่านะครับ ส่วนเครื่องดื่มนะครับเพราะว่าจะเป็นพวกประเภทแอลกอฮอล์นะครับ เป็นเบียร์เป็นเหล้า เอาขามได้ตามที่ทางหน้าด่านเพิ่นกำหนดนะครับเหล้าได้คนละขวด ถ้าเบียร์กระป๋องก็ได้ผู้ละ4ป๋องผู้ใดอยากได้5ป๋องป๋องที่หาต้องเปิดกินไปนำ <laughs> ยาสูบก็ได้คนละ1แคตตอนครับผม นี่ครับ แต่ว่าผู้สาวนั่นจูงแขนข้ามไปโลด บ่แพง คันแม่ใหญ่อยู่เฮือนบ่ให้ เออ คันแม่ใหญ่อยู่เฮือนบ่ให้ จูงแขนข้ามไปโลด นะครับ อันนี้คือพ่อใหญ่เพิ่นบ่ฮู้ครับ พ่อใหญ่เพิ่นบ่ฮู้นะครับ กะให้เพิ่นบอกให้เพิ่นฮู้นะครับผม อ่ะ พากันมาถามคร่าวๆ ครับ ไปแล้วครับพ่อใหญ่ โอ้ ไปละ แล้วละบ่บาดนี้ โอ้ ดังฟงดังไฟเตรียมขึ้นหม้อแล้วเนาะ ครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับผม เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างครับ อ่ะ มาเบิ่งบรรยากาศฝั่งนี้ครับผม บาดนี้ บรรยากาศฝั่งนี้จะเป็นโซนค้าขายนะครับ เป็นของฝากของที่ระลึกนะครับผม สำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่เดินทางมาเที่ยวฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ตลาดฝั่งบ้านเพิ่นก็จะคึกคื้นจากคนไทยเฮานะครับ ถ้าจะเป็นกำลังซื้อกำลังจับจ่ายจากฝั่ง สปป.ลาวเพิ่นก็บ่มีนะครับ บ่สามารถที่จะมีกำลังซื้อขายกันได้ท่อคนไทยเฮาข้ามมาซื้อนะครับ หลายนะ พาย่างชมครับ ก็สิมีบ่ว่าจะเป็นสินค้านานาชนิด เสื้อผ้ากระเป๋านะครับ เหล้า เบียร์นะครับ บุหรี่นะครับ เป็นสินค้าปลอดภาษีนะครับผม ปลอดภาษี แต่ว่าสามารถเอาข้ามไปได้แค่ตามที่ทางเจ้าหน้าที่หน้าด่านหรือกฎหมายเพิ่นกำหนดให้นะครับ เฮาบ่สามารถที่จะเอาไปเกินนั้นได้ ถ้าเอาไปเกินนั้นก็ถูกยึดนะครับ ถูกริบ แต่ว่าเพิ่นบ่จับนะครับ แต่ว่าเพิ่นสามารถริบของเก็บของนะครับ อันนี้ก็ โอ้ ของพะรุงพะรังครับผม ของผม น้องๆ ผู้สาวลาวพี่น้อง สาวลาว ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเด็กๆ แล้วก็แม่บ้านผมถึงไหนแล้วบ่ฮู้เลยครับ ตอนนี้ครับ พา โอ้ เครื่องประดับประดาครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับ พี่น้อง เดี๋ยวขากลับกะจะซื้อเครื่องดื่มกลับไปนำนะครับ เป็นเบียร์กับเหล้านะครับ เพื่อเอาไปฝาก ช่างนะครับ ฝากช่าง ฝากทีมงาน โอ้ เขาเจ้าขับรถซิ่งหลังคาจูกันนะ หลังคาถูกันเรื่อยเด้อพวกนี้ ครึกครื้นครับ ครึกครื้นครับผม โอ้ บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม เจอแล้ว เจอเจ้าหมูอ้วนแล้ว หมูอ้วนแล้ว อ่ะ นี่ครับ โอ้ เอกลักษณ์ เขาเจ้าการแต่งตัวของคนลาวเพิ่นก็สิแต่งตัวประมาณนี้นะครับ ไป จ๊ะเอ๋ ไปเดิน เดิน
หมวกด้วยจ้า
หมวก ว้าย ใส่อยู่นี่แหล้วหมวก <laughs> หมวกหนูได้แล้วค่ะ หนูได้หมวกใส่แล้วค่ะ
มาตัวน้ำกับสีอะไรที่ดู
เสื้อผ้าครับ มุมนี้จะเป็นมุมเสื้อผ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องเอฟซีเพียงเท่านี้ครับผม ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เพราะว่าค่าคนหน่อยครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ กับบรรยากาศการมาเที่ยวฝั่ง สปป.ลาวครับผม ด่านช่องตะอูนะครับผม อุบลจะมีสองด่านครับ ด่านช่องตะอู ด่านช่องเม็กนะครับ ที่เปิดให้คนข้ามมาเที่ยวนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ